กลุ่มสายไหมต้องรอดพาเหยื่อเว็บพนันออนไลน์รีดทรัพย์ขู่อุ้มฆ่ายึดรถเบ๊นซ์เข้าให้ปากคำตำรวจบางบัวทองเร่งแกะรอยสองชายฉกรรจ์อ้างชื่อตำรวจร่วมขบวนการ กรณีผู้เสียหายที่เป็นหญิงสาวมาร้องเรียนต่อเพจสายไหมต้องรอดเนื่องจากถูกกลุ่มคนร้ายอ้างตัวเป็นเจ้าของเว็บพนันบอลชื่อดังรายใหญ่มาข่มขู่ว่าจะอุ้มพร้อมกับยึดรถเบ๊นซ์ไปเป็นหลักประกันเนื่องจากว่าต้องการให้ผู้เสียหายนำเงินมาชดใช้หลังถูกเจ้าของบัญชีม้าเอาเงินไปล่าสุดที่สภ.บางบัวทองเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานายเอกภพเหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอดพร้อมคณะได้พาตัวผู้เสียหายที่เป็นหญิงสาวเดินทางเข้าให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจโดยนายเอกภพเปิดเผยว่าพฤติการของกลุ่มผู้ต้องหาถือว่าอุกอาจมีการนำกลุ่มชายฉกรรจ์ที่อ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่รัฐมาข่มขู่คุกคามผู้เสียหาย สำหรับพฤติกรรมของกลุ่มผู้ต้องหาคือพยายามเกลี้ยกล่อมให้ผู้เสียหายชักชวนคนที่สนใจอยากจะเปิดบัญชีม้าเนื่องจากธุรกิจเว็บพนันบอลออนไลน์ค่อนข้างได้รับความนิยมมีคนโอนเงินเข้าบัญชีเป็นจำนวนมากทำให้บัญชีที่มีอยู่ไม่เพียงพอแต่ผู้เสียหายไม่อยากมีปัญหาจึงปฏิเสธแต่ก็แนะนำให้ไปติดต่อคนอื่นแต่หลังถูกคนที่เปิดบัญชีเชิดเงินหลบหนีจึงได้ข่มขู่ผู้เสียหายให้รับผิดชอบแทนซึ่งพฤติกรรมดังกล่าวเข้าข่ายปล้นทรัพย์และข่มขู่ถือว่าเป็นการกระทำที่เย้ยต่อกฎหมายหลังให้ปากคำเสร็จสิ้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้พาผู้เสียหายไปชี้จุดที่นัดหมายพูดคุยกับกลุ่มผู้ต้องหาที่ร้านบ่อตกกุ้งแห่งหนึ่งบนถนนไซน้อยพื้นที่สภ.ไซน้อยจังหวัดนนทบุรีซึ่งเจ้าหน้าที่ได้พาเดินชี้จุดต่างๆว่ามีการพูดคุยกันตรงจุดไหนจอดรถเบนซ์ไว้ตรงจุดไหนโดยผู้เสียหายให้การเพิ่มเติมว่ารู้จักคุ้นเคยกับเจ้าของเว็บพนันออนไลน์เป็นอย่างดีและรู้จักมาตั้งแต่เด็กโดยพฤติกรรมของเจ้าของเว็บคือส่งพนักงานมาติดต่อขอซื้อบัญชีม้าจากชาวบ้านในพื้นที่บางบัวทองจังหวัดนนทบุรีรวมทั้งตนเองด้วยโดยให้ค่าจ้างเปิดบัญชีละ สามถึงห้าพัน บาทแต่ตนเองเกรงว่าจะมีปัญหาจึงปฏิเสธไปพนักงานคนดังกล่าวจึงขอร้องให้ช่วยหาคนมาเปิดบัญชีให้ตนจึงแนะนำคนที่รู้จักให้พร้อมกำชับว่าหากเกิดปัญหาหรือถูกดำเนินคดีจะไม่ขอยุ่งเกี่ยวทางด้านผู้เสียหายให้การต่อไปว่าต่อมาช่วงต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาทางเว็บไซต์ได้ติดต่อมาที่ตนเองถามหาเพื่อนในกลุ่มคนหนึ่งที่ไปเปิดบัญชีให้กับเว็บพนันเนื่องจากบัญชีมีปัญหาถูกอายัดและขอให้ตนเองช่วยตามหาเจ้าของบัญชีแต่ตนปฏิเสธเนื่องจากเจ้าของเว็บพนันดังกล่าวจึงพาชายฉกรรจ์สองคนซึ่งอ้างตัวเป็นตำรวจมาข่มขู่ที่จะฆ่าตนและสามีพร้อมทั้งยึดรถเบนซ์ของสามีที่อยู่ระหว่างการผ่อนส่งเพื่อไปต่อรองให้ตนหาเจ้าของบัญชีให้ได้ภายในสามวันมิเช่นนั้นจะทำลายรถทิ้ง
เอ่อต้องเรียนอย่างนี้นะครับสำหรับเคสนี้เนี่ยพี่มองในประเด็นของทำไมเอ่อเว็บพนัน
ครับ
ถึงได้มีอิทธิพล ขนาดที่อยากจะทวงเงินใคร อยากจะอุ้มใครอยากจะยึดทรัพย์ใครคุณก็มากระทำได้เลยอย่างนั้นหรือนะครับส่วนในเรื่องเอ่อที่เขาไปมีส่วนแนะนำใครไปเปิดบัญชีอะไรเงี้ยก็ดำเนินคดีไป
ครับ
เพราะว่าเจ้าตัวเขาเนี่ยพร้อมอยู่แล้ว
อืม
คือเขาก็บอกเขารู้ว่าสิ่งที่เขาแนะนำเนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้เปิดนะแต่ว่าเขาแนะนำไปก็มีความผิดพี่ก็บอกเลยว่า
ครับ
คุณก็มีความผิดนะถูกไหมครับเราก็ยอมรับความผิดแต่เขาก็เป็นคนมาบอกเองว่าพี่หนูรู้ว่าหนูผิดแต่หนูไม่อยากที่จะให้เว็บพนันเนี่ยไปทำอย่างนี้กับใครอีก
อืม
เพราะว่าไม่ได้ทำกับเขารายแรกนะ ก่อนหน้านี้ บัญชีไหนที่มีปัญหาหรือว่าใครเล่น ติดเงินเขาเนี่ยเขาใช้วิธีการไปอุ้ม
ครับ
โดยมีเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยให้การช่วยเหลือ
ครับ
เช็คสัญญาณโทรศัพท์มือถือ เจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยให้การช่วยเหลือเว็บพนันเช็คสัญญาณโทรศัพท์มือถือและไปดักอุ้มเหยื่อตามสถานที่ต่างๆมารีดเงิน
ครับ
มาชดใช้เงินแบบนี้ใช้ไม่ได้
ครับ
ด้านพันตำรวจเอกพฤกษ์จำรุนศาสตร์ผู้กำกับสภ.บางบัวทองให้ข้อมูลว่าสำหรับข้อมูลของชายสองคนที่อ้างว่าเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบเบื้องต้นจากการตรวจสอบพบว่าไม่ใช่เจ้าหน้าที่ตำรวจของสภ.บางบัวทองแต่จะเป็นตำรวจสภ.อื่นหรือไม่อย่างไรยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบและจะต้องมีการประสานข้อมูลกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ไทรน้อยซึ่งเป็นพื้นที่เกิดเหตุเพื่อช่วยกันสืบสวนหาข้อมูลอีกด้านหนึ่งด้วยทีมข่าวไทยนิวเอเชียรายงาน